ครับสวัสดีครับเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมชื่อนายอนุวัฒน์ พลายแก้วนะครับรหัสนักศึกษาหกหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สามสามนะครับ
ครับกับผมชื่อนายศักรินทร์ พลายแก้วรหัสนักศึกษาหกหกหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สามสี่นะครับ ครับวันนี้กลุ่มพวกผมนะครับจะมานำเสนอ หัวข้อความรู้เบื้องต้นของการบริหารการจัดการนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยห้าหัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อที่หนึ่งความหมายและความสำคัญของการบริหารการจัดการ สองวิวัฒนาการของการบริหารการจัดการนะครับ สามแนวคิดและทฤษฎี ที่สำคัญของการบริหารการจัดการครับ
สี่นะครับ การบริหารจัดการในองค์การนะครับห้านะครับก็คือภาวะผู้นำนะครับ
ครับต่อมาหัวข้อย่อยหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ความหมายและความสำคัญการของการบริหารการจัดการนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะกล่าวถึงความหมายของการบริหารการจัดการว่ามีความหมายอย่างไรนะครับ ก็คือการวางแผนและกระบวนการที่จะนำพาเราเนี่ยไปสู่การ ความสำเร็จและก็บรรลุเป้าหมายนะครับ
ความหมายของการบริหารจัดการนะครับก็คือการวางแผนการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามจุดประสงค์และเป้าหมายที่วางไว้ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นวิวัฒนาการของการบริหารการจัดการ สี่ถึงห้า ยุคนะครับหนึ่งก็คือวิวัฒนาการแบบวิทยาศาสตร์นะครับสองก็คือ วิวัฒนาการแบบ มนุษยสัมมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ
สามนะครับก็คือยุค ยุคทฤษฎีการบริหารนะครับสี่ก็คือยุคทฤษฎีการบริหารการจัดการสมัยใหม่ครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่สามแนวคิดและทฤษฎีที่สำคัญนะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยจะกล่าวถึงบุคคลที่คิดค้นทฤษฎีขึ้นมาว่าเขาเนี่ยมีทฤษฎีเป็นอย่างไร แล้วก็ ทฤษฎีนี้สามารถนำไปใช้อย่างไรบ้าง แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะครับ
สี่นะครับ การบริหารการจัดการในองค์กรนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย การจัดการบริหารงานในองค์กรนะครับ จะประกอบไปด้วยงบประมาณนะครับ แล้วก็ทรัพยากรต่างๆครับ
ห้านะครับ ภาวะผู้นำนะครับ ในหัวข้อย่อยนี้เนี่ยเราจะกล่าวถึงผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งการ การนำพาทีมเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่เราบรรลุไว้นะครับ โดยอาศัยความชำนาญหรือความ รู้ของผู้นำเนี่ย ในการนำพาเราไปสู่ความสำเร็จครับ
ลักษณะของภาวะผู้นำที่ดีนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย การทำงานเป็นทีมนะครับ การวางแผนงานที่ดีและมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับสำหรับกลุ่มพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนครับ